สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดพักผ่อนวันอาทิตย์ค่ะ ออกมากินข้าวข้างนอกกันค่ะ ช่วงเที่ยงๆอากาศก็จะร้อนหน่อยค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็มากินเนื้อย่างเกาหลีค่ะ เนื้อย่างที่เราสั่งมาจะเป็นเนื้อที่หมักแล้วนะคะ จะมีความนุ่มหอมกลิ่นซอส แล้วก็จะมีความหวานของน้ำตาลนิดๆนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะทุกคนค่ะ มีทุกร้านในเกาหลีค่ะ แต่ว่าเครื่องเคียงแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันไป แต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็เนื้อย่างก็จะมีแบบเป็นเนื้อสดก็มีนะคะ เป็นสันคอ เป็นหมูสามชั้น หรือว่าซัมจับไซก็มีนะคะ อันนี้ก็สั่งเนงมยอนมากินค่ะ เป็นโรโบทจะมาส่งเองนะคะ แล้วเราก็จัดเตรียมเองค่ะ เนื้อย่างของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ พอเริ่มจะสุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ย่างต่ออีกนะคะ เนื้อย่างดูสิคะทุกคน สีสวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครจะสั่งเป็นแบบสดก็ได้นะคะ เอามาย่างกินก็อร่อยดีค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะย่างเนื้อกันต่อค่ะทุกคน วันนี้เราสั่งมาเป็น3อินบุญนะคะ เป็น3ที่ค่ะ เนื้อย่าง3ชิ้น เพราะว่าชิ้นหนึ่งก็รู้สึกว่าใหญ่อยู่นะคะมากินประมาณ 4-5 คนค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนเราตั้งใจมากินเนงมยอนนะคะ เนงมยอนจะมี2แบบค่ะ จะเป็นมุนแรงมยอนเป็นใส่แบบน้ำแข็งนะคะทุกคนค่ะ เป็นหมี่เย็นค่ะ แล้วก็จะมีพีพิมเนงมยอนนะคะ พีพิมเนงมยอนก็จะใส่เป็นกุจูจังนะคะ เป็นน้ำจิ้มสำหรับทำกินกับพีพิมนะคะรสชาติก็จะออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าใครอยากให้มีความอร่อยเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นมุนเลงเมียนนะคะ จะมีน้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ เย็นอร่อยสดชื่นไปอีกแบบค่ะอันนี้ก็สำหรับของเราจะเป็นพีพิมแหนงเมียนนะคะ พีพิมแหนงเมียนก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมใช้กรรไกรตัดนะคะ ถ้าไม่ตัดจะเคี้ยวลำบากนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นพีพิมพ์นะคะ จะออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ แต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าใครอยากอร่อยเพิ่มเติมก็ใส่ไปเลยค่ะ เกาหลีจะเรียกว่ากุจูเนงีนะคะ หรือว่าวาซาบิค่ะ วาซาบิที่ทางร้านคือละลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็บีบลงไปค่ะ แล้วเติมด้วยน้ำส้มสายชูลงไปอีกทีค่ะ ยิ่งอร่อยกลมกล่อมเลยนะคะ มาทีไรชอบกินทุกทีค่ะ ไม่ว่าไปร้านเนื้อย่างที่ไหนก็ชอบสั่งกินตั้งแต่พีพิมเนงเมียนนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เฮงปังๆค่ะ